ตรงนี้ก็ เราต้องรู้น็อตแต่ละตัวมันทำหน้าที่อะไรเราก็จะซ่อมมันได้นะครับ เหมือนกับน็อตตัวนี้ใช่ไหมมันก็ล็อกตัวนี้ไม่ให้โยกนะครับ นี่นะครับก็ ถ้าเรารู้จัก น็อตแต่ละตัวทำหน้าที่อะไรมันจะช่วยให้เราซ่อม อ่าจากพวกนี้ได้นะครับ ก็ พยายามศึกษาเอานะครับหลายคนก็มาถามผมว่าอยากเป็นช่างซ่อมจักรได้ยังไงก็ ไปซื้อเครื่องมือมานะครับเครื่องมือที่มี ชุดนี้นะครับเป็น บางทีเสา เสาเข็มที่เราเย็บมันโยกได้นะครับโยกขึ้นโยกลงได้นะครับ มันจะลองเข้าไปดูชุดนี้นะครับชุดที่เป็นหมุนอยู่นี้นะครับ ชุดหมุนอยู่ตรงนี้ นี่นะครับตรงที่ เดี๋ยวชี้ให้ดูตรงชุดนี้นี่นะครับ ชุดนี้ บางทีน็อตมันหลวมนะครับ มัน มันจะทำให้ตัวนั้นมันโยกอ่ะลองขึ้นมาดูตรงนี้ตรงนี้มันจะมีรูอยู่นะครับ เห็นไหมครับตรงนี้ จะชัดหรือเปล่าก็ไม่รู้ นี่นะครับ มันจะมี น็อตอยู่ตรงนี้ แสงแฟลชมันไม่ตรงเลย นี่นะครับ นี่นะครับ มันจะมีน็อตอยู่ ประมาณตัวหนึ่งนะครับ เห็นไหมครับนี่มีหัวน็อตอยู่ เห็นหรือยัง น็อตตัวนี้นะครับ แล้วก็จะมีน็อตตัวใหญ่นะครับน็อตตัวใหญ่มันจะก็จะล็อกลูกเบี้ยวนะครับ ตรงนี้น็อตตัวใหญ่ แต่น็อตตัวนี้เป็นน็อตปรับน้ำมันนะครับ หลายคนอาจจะไม่รู้นะครับ น็อตตัวที่แกนกลางนะครับ และจะมีจุด mark เห็นหรือยังครับ เดี๋ยวต้องเอาตรงนี้ออกด้วย ท่านผู้ชมจะได้เห็นง่ายๆนะครับ นี่นะครับน็อตตัว น็อตตัวข้างในนะครับที่ เห็นไหมตัวข้างในที่มีจุดกลมๆอยู่ตัวนั้นเป็นน็อตปรับน้ำมันนะครับ ท่านก็ลองหมุนเอาบางจากบางตัวมันเก่าแล้วหมุนขยับไปขยับมาถ้าน้ำมันที่มันฉีดออกมาเวลาเราเย็บแล้วมันเป็นฝุ่นละอองนะครับ นะครับ ตรงชุดฝั่งนี้ก็จะมีเห็นนะ เป็นเป็นรูน็อตนะครับ นี่น็อตตัวนี้เป็นน็อตปรับน้ำมันนะครับตัวที่มีจุดกลมๆนะครับจุดกลมๆน่าจะเห็น อยู่แกนกลางของลูกเบี้ยวเลยนะครับ ท่านก็ลองหมุนโยกซ้ายโยกขวาเอานะครับ มันเป็นน็อตปรับน้ำมันนะครับ แล้วก็ถ้าเข็มมันตกนะครับ เข็มตกนะครับ ตัวนี้มันอาจจะไม่แน่นนะครับตัวนี้ มันอาจจะโยกไปโยกมามันจะมีน็อตอยู่บนรูนี้ลองเข้าไปหมุนเอานะครับผมเคยเจอบางทีไปซ่อมมันเข็มมันขยับได้ ขยับขึ้นขยับลงได้ ไปล็อกตัวตัวที่ผมบอกนี้หายนะครับ นี่นะครับชุดนี้ เดี๋ยวจะใส่ เข็มกลับเข้าไปแล้ว นี่ครับก็ เอาให้ดู ข้างในบางคนไม่กล้าถอดนี่ครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับ